สวัสดีครับเพื่อนๆชาวปลากัดเก่งทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่อง Trick Fish Fighting นะครับ ช่องที่จะมาให้เทคนิค และข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับปลากัด ทั้งเรื่องการผสมพันธุ์เรื่องเทคนิคการเลี้ยงนะครับ การรักษาโรคต่างๆนะครับ ก็ มีเนื้อหามากมายนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ ที่ผม สอน เสนอแนะวิธีการที่จะทำไงให้แม่ปลามีไข่เยอะๆ มีไข่เป็นพันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ผมก็จะเน้นไปที่เรื่องอาหารนะ เรื่องของ วิธีการเทียบวิธีการ เลือกแม่ปลาอายุเท่าไหร่เงี้ยผมจะไม่พูดนะ เพราะมีคนพูดไปเยอะแล้วนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ ส่วนวันนี้พูดถึงเรื่องอะไรดี ในเมื่อเราได้แม่ปลาแล้วเราพร้อมที่จะผสมแล้ว หลายคนก็อาจจะถามว่าเกิดคำถามว่าเอาแล้วช่วงไหนผสมดีที่สุดนะครับ ก็จะมีบอกว่าเอ้ยแม่ปลาต้องอายุเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ ถึงจะดี ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ช่วงที่ผสมพันธุ์ปลาดีที่สุด คือช่วงที่มีอาหารให้มันกินครับ นะครับ ไม่ได้ว่ากวนนะ แต่มันก็เรื่องจริงอะ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอาจจะ รอให้แม่ปลาได้อายุละ อายุดี ความแข็งแรงได้ขุนไข่ได้ที่นะครับ แต่ว่าไม่มีอาหาร ทุกอย่างที่ทำมาจบครับพังหมดเลย เพราะฉะนั้น ช่วงไหนมีอาหารก็ ผสมช่วงนั้นนะครับ แล้วก็อาหารที่ดีที่สุดก็คือไรแดงนะครับไรแดงก็จะเป็นที่รู้กันอยู่ว่าไรแดงเนี่ยดีสุดแล้ว นะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าเอ้ยผมให้ไข่แดงไข่ต้มสุกไข่แดงนะ ก็ไม่ว่ากัน อันนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเลยนะครับ <coughs> คราวนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับ ถามว่าการผสมพันธุ์วันนี้ การผสมพันธุ์ของผมเนี่ยจะแตกต่างกับคนอื่นยังไง ไอเรื่องจับคู่ผสมอะไรไม่แตก ไอเรื่องการปล่อยรัดอะไรไม่แตกต่างครับ แต่จะแตกต่างตรงการจับคู่ นะครับ การจับคู่ผสม เพื่อนๆดูนะ นี่คือตัวที่ โหลที่มีพืชน้ำนะ อันนี้คือแม่ปลา แม่ปลา แม่ปลา นะครับ แม่ปลานะ แม่ปลานะ ส่วนที่ยังไม่มีพืชน้ำเนี่ยคือพ่อปลานะครับ คือผมเพิ่งเอาขึ้นมาด้วยแหละ ขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยมาชั่วโมงนี้แหละ นะครับ แม่ปลาเนี่ยเป็นเบอร์ S30 S30 ทั้งหมดเลยนะ เป็นเบอร์ S30 ทั้งหมดเลย แต่ส่วนพ่อปลาเนี่ยจะหลากหลายมากนะครับปลาแปดริ้วนะครับปลาแปดริ้วนอ5 T1 ไอ้เฉยนะไอ้เฉยป24นะครับ C9 C9 ตัวเก่งนะตัวกัดตาเลือดแตกนะ T1 นะ ไอ้เฉยนะตัวนี้ยอมรับกันทั้งประเทศนะครับ ไม่มีตัวแพ้นะครับ ชนะฝีมือก็เยอะชนะฟุกก็มี <laughs> ไม่เลือกขอให้มันชนะอย่างเดียวตัวนี้ไม่มีแพ้เลยนะครับ C9 กัดตาเลือดพุ่งเป็นสายน้ำเลยนะ ทำไม ผมไม่เอาเอ้ยไอ้นี้แม่ปลาเนี่ยเป็นตัวยืนแล้วทำไมผมไม่เอา T1 เนี่ยไอ้เชยเนี่ยโหยโคตรเก่งทำไมคุณไม่เอา T1 ผสมให้หมดเลยล่ะ ทำไมไม่เอา C9 ผสมให้หมดเลยล่ะ นะครับ ผมผสมให้หลากหลายจับคู่ให้หลากหลายเพราะว่า เราไม่รู้หรอกครับว่าคู่ไหนมันจะเข้ากันแล้วมีเลือดแล้วจ่ายเลือดดีนะครับ ถ้าสมมติผมเอา T1 ผสมกับแม่ปลาชุดเนี้ย S30 ทั้งหมด ถ้ามันเลือดไม่เข้ากันจ่ายลูกไม่ดีล่ะผมผสมอ่ะ10คู่เลย ถ้าดีโอเคผมได้หมด10คู่ขายได้กัดได้เป็นเงิน นะครับแต่ถ้ามันไม่ดีล่ะ ก็คือ10คอกนะทิ้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะลดความเสี่ยงโดยการที่จับคู่หลากหลายเข้าไว้อย่างเช่นอ่ะปลา8 ริ้ว ตัวหนึ่งน5คู่นี้ให้ลูกไม่เก่งจับกันแล้วให้ลูกไม่เก่งมันยังมีโอกาสที่จะไป T1 ป24 C9 คู่นี้อาจจะให้ลูกเก่ง3ข้อโอเคคุณอาจจะได้ไม่เต็มหมดแต่คุณยังได้ไงครับ นะครับ คุณยังได้3คู่ คือ3คอก2คอกนี้อาจจะเลือดไม่เข้ากัน ออกมาไม่เก่งโอเคคุณก็ยังรับได้ นะครับ คือมันเป็นการกระจายความเสี่ยงออกไปนะครับ ก็หลายคนก็อาจจะชอบวิธีนี้หรือไม่ชอบก็แล้วแต่คุณอาจจะมีตัวรักตัวหนึ่ง ทีหนึ่งมีแม่นี้คุณคิดว่าดีแน่คุณจับคู่ผสม10คู่แล้วแต่คุณครับถ้าคุณได้โอเคคุณได้เยอะแต่ถ้าคุณพลาดขึ้นมาเลือดไม่เข้ากันคุณเสียหมดเลยคุณต้องรับได้ นะครับ นี่มันก็เป็นวิธีการของผมนะแบบนี้เพราะว่า ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องให้ลูกเก่งแน่เลยคู่นี้ต้องให้ลูกเก่งแน่ คู่นี้ต้องให้ลูกเก่งแน่เพราะว่ามันเก่งทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตามบ่อปลาต่างๆมันก็ต้องมีเก่งทุกบ่อดิเพราะต่างคนต่างเขาก็หาผสมกันทำไมมันมีไม่เก่งล่ะ ก็เพราะว่ามันมีเลือดที่เข้ากันแล้วไม่เข้ากันไงครับ หรือว่าในกรณีเราชอบพ่อนี้มากเลย C9 เนี่ยโอ้ให้เก่ง เรามีพ่อพันธุ์ C9 5 ตัวเราจับแม่ปลา มาเราก็ควรจะให้หลากหลายอย่างเช่นอาจจะเป็นแม่เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เพื่อเป็นการทดสอบว่าเฮ้ยเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงว่าเอ้ยมันยังมีตัวอื่นที่อาจจะเข้าเลือดกันหรือไม่เข้าเลือดกันได้ นะครับ ก็เป็นแนวทางเทคนิคนะ ที่ก็น่าลองนะครับ หรือใครอาจจะเคยทำอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันนะก็ดีอยู่เพราะผมก็จะทำอย่างนี้มาตลอดมันก็เป็นการกระจายความเสี่ยงดี นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยแม่ปลาเนี่ย ให้ลูกเก่งใส่กับพ่อไหนก็เก่ง โอเคแบบนี้เรายังเป็นจุดจับได้เลยว่าแม่ปลาเหล่านี้ให้ลูกเก่งแน่นอน นะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการผสมพันธุ์ คนอื่นเขาจะแนะนำว่าให้เทียบ15วันเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ นะครับผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับเพราะผมเคยทำแล้ว ปลาไม่รัดกันปลาตัวผู้หมดอยากไม่หืนเพราะเห็นกันทุกวันแล้วเบื่อแล้วเซ็งนะครับแม่ปลาไข่ด้านผมเจอปัญหานี้เยอะมากเพราะฉะนั้น ผมจะเทียบกันไว้อย่างเงี้ย ประมาณเต็มที่ไม่เกิน10วันนะครับบางครั้ง3วันผมเอาเลยก็มี นะครับผมปล่อยผสมเลยก็มีนะครับแล้วการเทียบเนี่ยผมจะไม่เปิดโหลอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนผมไม่เปิดผมอาจจะเปิด สักพักนึง นะครับ แล้วผมจะไว้สลับกันเห็นไหม ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียตัวผู้สลับกันเพราะว่าผมจะได้เปิด2ด้านได้ ผมจะเปิด2ด้านเลยนะครับ ผมก็จะเปิดอย่างเงี้ย กล้องสั่นหน่อยเพื่อนเมาหัว ผมก็จะเปิดอย่างเงี้ยนะครับ สักประเดี๋ยวหนึ่งตัวผู้เขาตัวเมียเขาก็จะเริ่ม พองใส่กันถามว่าประเดี๋ยวหนึ่งก็ประมาณ10นาที นะครับประมาณ10นาที นะครับตัวเมียจะแรดตัวผู้ก็จะโชว์ power น่าดู <laughs> นะครับ กล้องไม่ค่อยเห็นดีนะหลังฉากมันมืดนะครับผมก็จะประมาณ10นาทีนะครับ10นาทีจากนั้นผมจะตักลงมาพาน กัน นะครับผมจะตักลงมาพานนะ ช่วงที่พานที่ดีๆเนี่ยก็คือ ช่วงเย็น นะครับ นี่ผมมีกระป๋องไว้ใกล้ๆเลยกระป๋องนี้เป็นทั้งกระป๋องวนน้ำและกระป๋องพานปลาไปในตัว เอาใกล้ๆไม่ต้องไปไกลนะครับนี่ จับมาใส่ตัวผู้มานะครับ นี่ทำให้ดูนะ ที่พานกันเนี่ยจุดประสงค์การพานเนี่ยคือทำให้เขาคุ้นกลิ่นคุ้นชินกันนะครับ คุ้นกลิ่นคุ้นชินกันแล้วตัวผู้ก็จะลดความดุความนั้นความดุความ ขี้โกรธ <laughs> ลงไป นะครับ ก็หมายความว่า ตัวผู้เขาก็จะเวลาผสมพันธุ์จริงเขาก็จะไม่ค่อย ซ้อมตัวเมียเท่าไหร่นัก นะครับเขาก็จะไม่ค่อยไล่กัดตัวเมียเท่าไหร่ตัวเมียก็อาจจะผสมได้คอก2คอก3ได้อีก นะครับแต่ผมเองอ่ะผมมักจะผสมแค่2คอกนะครับ ไม่ค่อยจะเอาหลายคอกมากนัก นะครับก็พานกันอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลาดู5 20 นาที30 นาทีอะไรก็ดูไปจนกว่ามันจะไม่กัดกันจนกว่าตัวผู้ทำท่าจะกัดตัวเมียจะไม่กัดอีกถ้าตัวผู้ทำท่าจะกัดตัวเมียให้ตักออกเลยนะครับแต่ถ้าช่วงที่เขายังหยอกล้อกันอยู่อะไรอย่างนี้ ก็ปล่อยเข้าไป เนาะ ก็ปล่อยเข้าไปให้เขาหยอกล้อกันไปนะครับ ช่วงเนี้ยช่วงที่ว่าเริ่มพานเนี่ยก็ควรจะใช้ตัวจริงเลยนะ เขาจะได้คุ้นชินคุ้นกลิ่นกันอะ เนาะ แล้วก็การเลือกไซส์ขนาดก็มีส่วนนะ พยายามให้ผู้ใหญ่กว่าเข้าไว้ ใหญ่กว่าไม่ต้องมากหรอก นิดหน่อยประมาณ5 4 3 2นะ เนี่ยก็จะผ่านกันประมาณเนี้ยปล่อยเขาหยอกล้อกันไปสัก ถ้ามีเวลาเยอะก็ดูมันไปจนกว่ามันจะ ทำท่าจะกัดก็ตักออกแต่ถ้าเกิดว่ามัน เรามีเวลาน้อยอย่างเงี้ย10 นาที15 นาทีพอแล้ว ตักออกได้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ช่วงหน้ารอบหน้านะครับ การใส่รังไก่รังผสมจะทำยังไงแล้วก็จะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วน คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชม นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ